สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ตันก็หยิบมาเป็นไอเทมของ Chanel นะคะ มารีวิวให้ดูกัน เป็นนี่เลยนะคะ มาพร้อมกับถุงกระดาษนะคะ มีริบบิ้นน้องคาเมเลีย แล้วก็ กล่องนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องกัน นี่ก็จะมีถุงผ้าอีกนะคะ ก็จะเป็นถุงผ้ากำมะหยี่เนาะ นี่นะคะ สีแซ่บมากนะคะ น้องเขาจะเป็น Long Wallet Zippy นั่นเองนะคะ นี่ด้านรอบของเขานะคะ ก็จะเป็น ซิปนะคะ เป็นใบยาวเนาะ แล้วก็สีชมพูแบบ shocking pink นะคะ สีแซ่บมาก สังเกตได้ว่าโลโก้ของเขานะคะ อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะคะ ตรงกลางนะคะของโลโก้อะเขาก็จะเป็นสี ชมพู shocking pink เลย สีแบบเดียวกับตัวกระเป๋านะคะ นี่ อ่าเดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ เปิดออกมา อุ้ย นี่ด้านในก็สีแซบ ยังคงความแซบเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวอักษรนะคะ เขาก็จะปั๊มด้วยหมึกที่มันเป็นสีเงินแบบวิ้งวิ้งนะคะ ด้านนี้ก็จะมี Made in Spain แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่จะใส่เหรียญเขาก็จะมีช่องซิปตรงกลางมาให้ด้วยนะคะนี่ แล้วก็ถ้าหากว่า ใครนะคะที่ต้องการจะใส่การ์ดนะคะ ก็สามารถมาใส่ตรงนี้ได้ ด้านนี้นะคะ มีสี่ช่อง ด้านนี้อีกสี่นะคะ แล้วก็ถ้าไม่พอก็ใส่ตรงนี้ได้เลย นี่ ก็เดี๋ยวลองใส่แบงค์พันให้ดูกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใส่ช่องกลางเนี่ย ก็ใส่ได้สบายๆ ถ้าใส่ตรงช่องกลางๆไม่พอนะคะ แล้วก็มาใส่ที่ช่องตรงนี้ก็ได้ช่องยาว นี่ก็ใส่ได้สบายๆเหมือนกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ที่แบบ all in one เลยนะคะ ใส่ได้ทั้งแบงค์ใบยาวนะคะ แบบไม่ต้องพับเนาะ ใส่เหรียญใส่การ์ดได้หมดเลยนะคะ ก็ใส่การ์ดได้เยอะด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าอยากจะรู้นะคะว่าน้องใบนี้นะคะโฮโลอะไรนะคะ ให้มาตรงฝั่งนี้ที่มันมีปั๊มตัว Chanel นะคะ แหวกตามช่องค่ะ นี่ น้องโฮโลเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าท่านใดนะคะ ไปซื้อไอเทมของ Chanel เนี่ย ตอนนี้นะคะเขาก็จะไม่มีตัวโฮโลแล้วก็พวกการ์ดแล้วนะคะ ก็จะเป็นการฝังชิปลงไปในกระเป๋าแทนเนาะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็สำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบขี้ลืมนะคะ ทำการ์ดหายอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะว่าเขาก็จะไม่มีตัวการ์ดหรือว่าโฮโลมาให้เราแบบกังวลใจว่าจะทำหายนะคะ ก็สำหรับน้องใบนี้นะคะ ดูราคาออกช็อปเนี่ยก็อยู่ราวๆเกือบจะ ห้าหมื่น อยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นใหม่ของ Chanel ที่ราคาขึ้นไปตลอดเลยนะคะ รอบนี้ปีนี้นะคะก็ขึ้นไปสองรอบแล้วนะคะ อ่ะแล้วก็ท่านใดนะคะอยากจะเป็นเจ้าของน้องกระเป๋าสตางค์ Chanel ใบนี้นะคะ ก็สามารถทัก ไลน์ แอด WHITE BRANDNAME นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ใบนี้บอกเลยว่าไม่ถึง สองหมื่น นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าสนใจ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ